นะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะเรามาดูวิธีการ ขุดมันนะฮะมันเขาเรียกอะไรนะมัน มันอะไรนะ
เนี่ยมันเศร้าค่ะ
มันเสานะครับมันสีม่วงนะครับ ปลูกมาปีกว่านะครับแต่ใช้เวลาขุดอยู่นี่คือ
นานมาก
ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับนะฮะยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะครับ
มันอุดไม่ได้
หงสาพยากรณ์นำมาปลูกนี่ก็ ใช้เวลาปีกว่านะครับเอามาปลูกไว้นะฮะกว่าจะได้กินนะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับปรากฏว่าปกติเนี่ยนะครับมันจะแผ่ออกข้างๆนะครับ แต่เผอิญว่า <laughs> หัวนี้ไม่รู้เป็นยังไงครับมันลึกลงไปข้างข้างล่างนะฮะ โอ้ กำลังปั่นกันใหญ่เลยครับ นะไม่รู้ตอนไหนจะได้กินเนาะนี่เนาะนะ ความสามารถมากนะครับวันนี้ได้พี่โอนะฮะเดินทางมาจากนู้นทะเลบกนะครับ มาขุดมันเสา <laughs> มาขุดมันมันสีม่วงนะครับมันสีม่วงนะ อืม นะครับ
อาจารย์ห้องนู้นมันจะใหญ่บน
ฮึบฮึบ
มันจะเป็น
ฮะ
เงี้ยนะเป็นแบบเศร้าๆนะ
อ่า ฮึดฮึดฮึด
ดึงขึ้นมา ดึงตรงๆมาออกไหมยังไม่ออก
โอ้โห ยังนะครับ <laughs> มีความสามารถมากครับนะฮะมีความสามารถ
มันสาวมันเลย
มันเสานะครับเนี่ย ปกติถ้าเกิดอย่างนี้เขาเรียกมันเสาไฟฟ้าซะแล้วครับนะลงลึกเลือกเกิน <laughs>
เอานะ
นี่ครับก็บริเวณข้างบ้านนะฮะข้างบ้านข้างครัวนะครับ เดินว่าเราได้เอาเอ่อเอา เอามันนะครับลูกมันเล็กๆนะครับมาวางไว้นะฮะมาวางไว้แล้วคราวนี้ เพื่อให้ไอตัวพญาเงินพญาทองมันจะมาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับเลี้ยงไว้หลายตัวนะฮะหลายสิบตัวนะครับ น้องมังคุดนะครับมันเอามาเลี้ยงไว้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับ วันนี้เผอิญยังไม่มี แล้วนี่ราชันดำนะครับ แมวอันแสนน่ารักนะครับไอ้น้องมังคุดเลี้ยงไว้เหมือนกันนะครับราชันดำนะครับ แม่มันมาไข่ไว้เอ้ยแม่มันมาออกลูกที่แรกเลยนะฮะเนี่ยมัน ที่แรกเลยมันมีกันอยู่แม่มันมาคลอดไว้ห้าตัวนะครับ แม่มันนี่ก็ เป็นแมวป่านะครับที่อยู่ในป่าเนี่ยนะ เนี่ยจะอยู่ในป่าในป่าดงเลยนะครับ คือจะเป็นป่าใหญ่นะครับเข้าไปข้างในเนี่ยนะฮะ แม่มันแอบมา เอ่อแอบมาคลอดไว้ห้าตัวคาบหนีไป นะครับมันรอดกลับมาเพียงตัวเดียวนะครับแล้วนี่มันดำทั้งตัวเลยนะฮะเวลาผมสวดมนต์ทำพิธีปลุกเสกมันชอบไปนอนแล้วก็ไปแหย่ไปลอกไปแกล้งเรานะครับ ไม่ธรรมดานะอ๋อนะครับ นี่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 ดูดู ณขณะนี้นะครับก็มาดูกันต่อนะครับว่าพี่โอ นะครับจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เอามันหัวนี้ออกมากินได้นะครับ โอ้โหขุดกันใหญ่เลยนะครับ
ยังไม่ได้
ไม่ต่างอะไรลงเสาเอกปะ
<laughs> ลงเสาเอก <laughs> ต้องเอาน้ำหยอดด้วยนะครับ เออแล้วเอาน้ำหยอดไว้นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ นะพี่โอจะได้กินไหมเนี่ย <laughs> โอ้ขุดออกมาเนี่ยนะครับยังกระหนูเลยนะครับคือโอ้โหไปกองเลยนะกองปูนเลยนะครับโอ้ขยับแล้วครับขยับแล้ว
แนะนำแฟน แนะนำแฟนเพจซื้อกินฮะ
นะฮะ นะฮะคือขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นะครับ โอ้โห
แนะนำแฟนเพจฮะซื้อกินนะฮะ
ซื้อกินนะฮะ ยังได้มาขุดอย่างนี้นะจะเฉพาะปลูกนี่เกือบสองปีแล้วนะครับเฉพาะปลูกไว้เนี่ยนะครับ อึดอึดอ่ะ ฮึบอึบโอ้โห ขึ้นไหม โอ้โห นะครับยังเลยครับอันนี้เนี่ยนะฮะลูกมันนะครับนี่นี่นี่นะครับ อันนี้ลูกมันนะฮะเดี๋ยวเราพอเราเอาเอาแม่มันออกมานะครับเราเอามารับประทานแล้วเราก็เอาลูกมันเนี่ยนะครับอ่าเอาฝังลงไปอีกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาขุดทีหลังใหม่นะฮะปีหน้าก็คงได้มาขุดกันอีกทีนึงนะครับ อ่าปีนึงได้กินเที่ยวนึงครับ
เออ อ่าปีหน้าก็ขุดใหม่ฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนหน้าคนขุดนะฮะ ไม่ใช่หน้าเดิมนะ
นะครับ คนขุดก็ขึ้นขยโยกกันแล้วครับนะฮะ จะได้กินไหม นะครับ
แช่น้ำไว้
ต้องแช่น้ำก่อนนะครับให้น้ำไหลลงไปนะครับเพราะว่า มัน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 เอาไม่ขึ้นจริงๆนะครับ อึบโยกแล้วอึดฮ่ายะ นะครับมันเป็น เขาเรียกมันเลือดนกนะครับ ปกติแล้วมันจะแบวข้างๆนะฮะแต่ว่าหัวนี้มันแปลกครับมันดัน หัวมันดันมุดลงไปข้างล่างข้างข้างข้างลงลึกเลยมันลงลึกลงไปนะครับ ก็งงอยู่เหมือนกันนะฮะ โอ้ย โอ้ยดูนะฮะ นะครับก็มาแนะนำนะฮะวิธีการ ขุดมันนะมันเรียกอะไรมันเลือดนกเอ้ยมัน
มันเศร้า
มันเสาไม่ใช่มันเสาเขาเรียกมันอะไรที่มันเป็นสีม่วงๆมันสีม่วงนะครับ นะฮะนี่นะฮะวิธีการนะฮะวิธีการง่ายมากเลยถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยวิธีการง่ายมากเลยซื้อลูกเดียวครับนะแนะนำไปซื้อที่ตลาดกินนะครับ ถ้าเกิดเป็นผมขุดนี่คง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 จะได้กินยากนะได้กินยาก คงจะไม่ได้กินดีอย่างนี้ฮะ
หรือไม่ก็แนะนำฮะต้องจ้างแมคโคร
แม่โคโอ้โหเขาบวกเดียวนะครับชั่วโมงละพันสองฮะ
ชั่วโมงละพันสอง
มาขุดเอาเนี้ยนะ โอ้โห
มันลงแล้ว
มันยังลึกลงไปอีกนะอาจารย์
ฮะ
มันลึกลงไปอีก มันเป็นแง่มาเฉยๆอาจารย์มันอะไรดินไป
บอกนะหัวมันไปอยู่ข้างล่างอีกอะ
มันมันมีค่าลงไป พ่อมอยู่ข้างบนข้ามอยู่ข้างล่าง ข้างล่างมันใช่หัวหรือเปล่า
น้ำไม่ยอดอีก น้ำลงไปแล้ว
น้ำน้ำ
นะฮะ
น้ำมาอีกน้ำอีกลงไปแล้ว
ลองดู
ไม่ดินมันนิ่มจะได้ดึงง่ายไง ขึ้นไปแล้ว แล้วเนี่ยมันข้างล่างมันโพรงแล้วอ่ะ
นะครับ มีโอกาสที่จะได้กินแล้วครับจะได้กินดีแล้วนะฮะข้างเป็นโพรงแล้วเดี๋ยวน้ำหยอดจักหน่อยนึงนะครับ นะครับก็ถือว่าบ้านนะฮะ อุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์อาหารการกินสัพพยะนะครับ หากินกันได้ง่ายๆครับเนี่ยอยู่หลังครัวเลยนะครับยังมีมันหัวขนาดเนี้ยครับมันเสาหัวอย่างนี้เลยนะครับ สามารถขุดกินข้างๆได้เห็นไหมฮะ มีแล้วจะกลัวโควิดอย่างเงี้ยครับสบายอยู่แล้วนะฮะไม่ออกนอกบ้านก็ได้กักตัวกักบริเวณก็มีอาหารการกินครับผักหญ้าปลาปิ้งมีเพียบนะ <laughs> มีมันด้วยครับ เลี้ยงเผือกไว้ข้างหลังบ้านด้วยมีมันด้วยถ้าเกิดวันดีคืนดีนะฮะไม่มีอะไรจะกินกูล่อแม่งอีตัวพญาเงินพญาทองเลยนะตัวสี่ห้าสิบโลนะ เอออึบอึดตึงสองสามฮึบ ฮึด
ขึ้นไม่ขึ้น
อึบโอ้
โอ้ย
ยได้แล้ว
มาอาจารย์บอกแล้วมันเป็นค่าอุ้ยเมื่อไหร่นั้น
โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา โอ้โหนี่นะครับ
โอ้แล้วอาจารย์ก็มาถ่ายรูปตอนที่ผมทำท่าอย่างนี้ด้วย
อาจารย์
โอ้อาจารย์
เฮ้ยมันนี่มันเข้าท่านะ
อาจารย์ มันประหลาดจริง
มันมันเหมือนประหลัดขิกเลยเขาบอก
โอ้
มันเหมือนจริงอาจารย์ดูดิ
โหนี่ถ้าออกข้างอะ
ฮะ
โอ้
ใช่เลยอะ
โอ้โหนะครับ โอ้โหกว่าจะได้กินนะฮะ โอ้โหกว่าจะได้นะครับ ไม่ธรรมดา
ตายไม่น่ากินเลย
นะครับ นะครับจะบอกอะไรให้ฟังนะฮะ อ่าผมปลูกต้นไม้มาไม่ว่าปลูกพืชปลูกพริกอาจารย์ ฮะ นี่ไงดูมันมันมันนะครับ
อาจารย์ถ่ายข้างบนลงไป
ได้ครับ <laughs> นะครับตั้งแต่ผมปลูกพืชผักมาเนี่ยนะครับโอ้โหเพิ่งจะมีเนี่ยครับอันนี้อันแรกที่ได้กินสวยงามนะฮะอือหือ เมื่อกี้นี้อ่าพี่พี่ <laughs> อาซอแกบอกว่าเหมือนของคนปลูกเลย <laughs> นะครับก็พอเอาหัวนั้นออกแล้วนะครับเราก็กลบดินกลบดินเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาลูกมาลงไปใส่ใหม่นะครับนี่ ลูกมันอยู่นี่นะครับโอ้โหนี่ลูก นะครับ จากตัวนี้ก็เดี๋ยว เราก็จะเอาลูกนะฮะเอาหัวมันขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะกลบดินนะครับแล้วก็จะเอาลูกมันนะครับปลูกลงไว้ใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณสัก ห้าหกเดือนหรือปีหนึ่งแล้วก็มาขุดมาได้กินได้ต่ออีกนะฮะสถานที่ที่เดิมเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ชีวิตของชาวบ้านนะฮะอยู่กินอย่างพอเพียงครับนะฮะเพียงพอครับเพียงพอและพอเพียงเลยละครับ
ระยะระยะหัวมันขึ้นอยู่ที่คนว่างจะขุดเมื่อไหร่
<laughs> อยากกินเมื่อไหร่อยากอยากขุดเมื่อไหร่นะครับอ่าขึ้นอยู่ นี่พี่โอนี่ลูกมันอยู่นี่พี่โอนี่
อันนี้ไม่เอาเหรอ
อันนั้นด้วยอันนั้นด้วยอันนั้นด้วยใส่ใส่เป็นตุ้มปุ้มลงไปครับเนี่ย นี่นะครับ ลูกมันนะ ครับอ่า อันนี้ก็วิธีการปลูกง่ายๆนะครับอ่านะครับ นะครับ
โอ้ลูกมันได้ลูก
ไม่อันนั้นอันนั้นมันอ่อนมันอ่อนสามหัวนั้นแล้วมันเหลืองอีกสองสองหัว สองหัวครับ หลบไปนะครับเดี๋ยวก็เอาน้ำรดพัก สบาย นี่ครับวันนี้ขอขอบคุณพี่โอนะฮะมานั่งขุดตัดสองชั่วโมงครับก็จะได้มันหัวหนึ่ง นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวก็รดน้ำก็จบนะฮะ เอวางเลยครับอย่างเงี้ยนะครับนะนี่ได้กินแล้วนะครับ นี่ได้กินกันแล้วนะครับอืม มันมันเหมือนอะไรเอ่ยนะครับนี่นะฮะน่าจะประมาณสักห้าโลนะครับ มันหัวนี้นะครับประมาณสักห้าโลนะครับนี่ หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่อืม นะครับ นะครับ นะฮะสองชั่วโมงครับก็จะเอาขึ้นนะฮะสุดยอด